สวัสดีครับเที่ยวไปเรื่อยเปื่อยอีกแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดอัมพวันนะครับจังหวัดนครนายก ไม่น่าเชื่อนะครับจังหวัดนครนายกเนี่ยจะมีวัดที่เก่าแก่อายุมากกว่าร้อยปีเลยนะครับ ยิ่งเข้ามาใกล้ๆยิ่งตะลึงมากเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย โอ้เดี๋ยวดูด้านบนนะครับเนี่ย เนี่ยเราดูตรงนี้เราจะเห็นว่าหางหงส์นะครับเนี่ย เป็นไม้แกะสลักด้วยไม้นะครับ แล้วก็ เลื่อยลงมาก็ ช่อฟ้าใบระกาก็เป็นไม้เช่นเดียวกันนะครับสวยงามจริงๆเลย ตรงนี้ก็มี เลื่อนขึ้นมาตรงนี้ก็มีนะครับ แล้วลงบริเวณหน้าบัน นี่เราเห็นกันชัดๆไปเลยนะครับ หน้าบันก็มี แกะสลักเป็นลักษณะเป็นศาลาหรือเปล่านะครับแล้วก็มีรูปปั้นเทวดาเอ้ยมีรูปแกะสลัก เทวดาอยู่ด้านในนะครับเข้าใจว่าเป็นเทวดานะครับ แล้วก็ ตรงใต้ของซุ้มหน้าบันก็มีแกะสลัก อ่า เป็นอะไรนะน่าจะเป็นรูป รูป ดอกไม้เครือไม้หรือเปล่านะครับสวยงาม นี่ฝั่งนี้เมื่อเลื่อนเลื่อนมาฝั่งนี้เราก็จะเห็นว่า แกะตรงสามเหลี่ยมตรงซุ้มตรงนี้นะครับก็มีแกะสลักเป็นรูปเทวดาพนมมือ นี่นะครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน นะ นี่ สวยงามมากเลย เรามาดูนี่หางหงส์นะครับหางหงส์ อันนี้ไม้นะครับไม้เนื้อแข็งนะครับ สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม ตรงด้านหน้าของพระอุโบสถนี่ก็มี ซุ้มของเสมา โอ้นี่สวยนะครับนี่ เสมาแล้วก็มียอดปลายแหลมๆคล้ายๆมณฑปนะครับเนี่ย แล้วก็เลื่อยตรง เนี่ยฮะเนี่ยอย่าเราหมุนดูแค่รอบๆดูครับเนี่ย โอ้ ตรง ตรงนี้ ก็จะมีรูปปูนปั้น เป็นพญานาคนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ สวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ ตรงด้านข้างของเสานะครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็เป็นปูนปั้นเป็นรูปพญานาคสูงขึ้นไปถึงด้านบนเลยนะครับทั้งสองข้างเลย อ่านี่ จนถึง ชายของหน้าบันเลยนะครับ นี่ ละเอียดอ่อนแล้วก็สวยงามหาชมได้ยากมากเลยนะครับ นี่เราเข้ามาดูใกล้ๆบริเวณของเสมานะครับ เสมาก็เป็นลักษณะเป็น หินทรายหรือเปล่านะครับเนี่ย อ่า นี่ครับด้านในสวยงาม เดี๋ยวก่อนเข้าไปด้านในนะครับเราเดินดูรอบๆก่อนดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็มีเสมาแต่ว่าเสมาอันนี้ หักไปเหลือครึ่งหนึ่งนะครับเนี่ย แต่อันนี้เสมานี้ไม่มีซุ้ม ไม่มีซุ้มครอบใบเสมานะครับ แต่ฐานก็จะเล็กหน่อยนะครับ นี่ โอ้นี่เราดูตรงนี้เราเห็น นี่เรามองตรงนี้นะครับ เราจะเห็น อ่านี่ ประตูของพระอุโบสถนะครับนี่ แกะสลักเป็นไม้ เอ้ย ไม้แกะสลักนะครับไม่ได้แกะสลักเป็นไม้ เป็นรูปเทวดาที่อยู่ที่ประตูนะครับ นี่ เลื่อนขึ้นไปด้านบน นี่เราจะเห็นซุ้มประตูสวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ ยอด ยอดของซุ้มประตูก็มี เป็นน่าจะเป็นลักษณะ เอ่อ คล้ายๆ พระอาทิตย์หรือเปล่านะครับเนี่ย แต่มีอักษรอยู่ตรงกลางด้วยไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะครับ โอ้สวยงามมากตะลึงจริงๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราหาทางเข้าอ๋อนี่ฝั่งนี้ก็มีเสมานี่ เสมาอันนี้ เออมีอันนี้มีครึ่งเดียวเหมือนกัน เออครึ่งเดียวหรือเปล่าหรือว่ามีแค่นี้ไม่แน่ใจ นี่เรา อันนี้คือทางเข้านะครับทางเข้าเดี๋ยวเราชมด้านนอกกันดีกว่าท่านผู้ชม เดี๋ยวเราชมด้านนอกกันก่อนดีกว่า นี่ ก่อนเข้าไปก่อนเข้าบริเวณด้านใน นี่ เราเห็นไหมครับนี่ ด้านข้างของพระอุโบสถ สวยงามมากเลยนะครับดู ด้านข้างพระอุโบสถนี้ก็จะมีเสาเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย มีกี่เสาเนี่ยนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเสานะครับท่านผู้ชม โอ้นี่ ก่อนเข้าไปชมด้านใน เราเดินชมรอบๆกันก่อนนะครับ นี่ สวยไหมครับท่านผู้ชม ในวัดอัมพวันนะครับวัดเก่าแก่ของจังหวัดนครนายกเลย เดี๋ยวเดินให้ชมรอบๆกันก่อนนะครับ ก่อนจะเข้าไป ไหว้พระกันด้านใน ด้านข้างก็จะมีพระอุโบสถหลังใหม่สูงเด่นสง่า ตั้งคู่กันเลยนะครับ นี่ นี่เราเดินมาฝั่งนี้แล้วนี่ ฝั่งนี้ก็จะมีลักษณะเหมือน ที่เราชมเมื่อกี้นี่ครับ นี่จะเหมือนกันเลยนะครับ สวยงามสวยงาม นี่เราเดินชมรอบๆเลยนะครับ นะเราเดินมาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราเข้า เข้าไปภายในพระอุโบสถตรงนี้ดีกว่า ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็มี ซุ้มของเสมา ที่มียอด แหลมๆเหมือนฝั่งตะกี้เลยนะครับที่เราชมมาแต่เราดูด้านหน้าของนี่ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อุโบสถซุ้ม ซุ้มประตูทางเข้าอุโบสถ นี่ เห็นไหมครับ สวยงามมากเลยปูนปั้น เด่นตะงา นี่ เดี๋ยวเรา นี่ไงเดี๋ยวเราเข้าตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราชมนี่ชมประตูปูนปั้น โอ้นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม ตรงซุ้มประตูเนี่ย เราก็จะเห็นเป็นปูนปั้นที่เป็นชั้นชั้นเลยนะครับเนี่ย มีสี เหลืองสีชมพู สีอะไรอะ แดงทาสีผสมกันนะครับ ใน ประตูโบสถ์นี้ก็จะมีสองประตูนะครับ ก็มีลักษณะปูนปั้นคล้ายๆกันเลยนะครับเนี่ย เนี่ยตรงบันไดขึ้น เข้าไอ้ทางเข้าพระอุโบสถ ก็จะมี ปูนปั้นแกะสลักแบบนี้นะครับ จะมีลักษณะเหมือนกันทั้งสองประตูเลยครับ ในฝั่งนี้ก็มีเห็นไหมครับท่านผู้ชม เหมือนกันเลยแต่นี่ทาสี มีสีน้ำเงินด้วยซึ่งอดีตน่าจะตรงนี้น่าจะทาสีน้ำเงินนะครับ ตรงบริเวณบานประตูนะครับ อันนี้ก็มี แกะสลักเป็นรูปเทวดา เฝ้าประตูอยู่นะครับ อ๋อ นี่สวยงาม ละเอียดอ่อนมากเลยเฮ้ยตรงนี้มีเขียนไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ตรงชายประตู เขียนว่านี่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  ปีกุลเป็น จะศักดิ์หนึ่งสี่สองนะครับท่านผู้ชมโอ้ เอ๊ะหนึ่งปีว่ามีหนึ่งปีด้วยหนึ่งปี หนึ่งปีกุลเบญจะ เบญจศักดิ์หนึ่งสี่สอง แล้วด้านนี้ก็มีเขียนด้วย นี่ เขียนว่า พระพระพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยหกสิบหกนะครับท่านผู้ชม โอ้นี่ นะ นี่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนเลยนะครับว่าเป็น โบสถ์ที่เก่าแก่มากเลยนะครับ ดูเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ตรงกลางแล้วนะครับอยู่นี่เรามองดูซุ้มประตูด้านบนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ เห็นไหมครับเห็นซุ้มประตูปูนมีปูนปั้นที่สวยงามมาก นี่บริเวณตรงนี้ก็มีโคมไฟ ด้วยนะครับ ถัดมาบานนี้ก็เป็นรูปแกะสลัก ของ เทวดาเช่นเดียวกันนะครับเนี่ย อันนี้บานประตูอยู่เข้าใจว่าทางด้านหลังพระอุโบสถนะครับ แต่ที่เราเห็นเหมือนกันนี่ตรง นี้ก็มีแกะสลักเขียนด้วย โอ้นี่เขียนว่านอแสวงชุ่มจิตบุญยง สิบสี่กุมภา สองห้าเอ๊ะ สองสี่สองห้า สองห้าหก สองห้าสี่สี่หรือยังไงนี่ ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม และตรงนี้ อ๋อดรวิษณุบุญยิ่งนะครับบุญยิงบุญยิงนะครับท่านผู้ชม ขอโทษทีที่อันนี้อ่านผิดนะครับอันนี้นอแสวงชุ่มจิตบุญยิงนะครับ เข้าใจว่าท่าน ได้แกะสลักได้ ทำบุญ แกะสลักประตูบานไม้อันนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับนี่วัดอัมพวันนะครับ อันนี้แค่ประตูฝั่งเดียวนะครับ เดี๋ยวเดินมาเลาะฝั่งนี้โอ้ย อันนี้อลังการสวยงาม อ๋อเราอยู่ตรงนี้ มันนี่ซุ้มประตูที่อยู่ตรงนี้คือทางเข้านะครับด้านหน้าของพระอุโบสถ ที่เรามาถ่ายครั้งแรกตรงนั้นคือ อ่าด้านหลังพระอุโบสถนะครับ เพราะว่าเรามองด้านในเห็นพระ อ่าหันมาทางเรานะครับ แต่ตรงนี้นะครับมี นี่ด้านข้างของพระอุโบสถจะมีปูนปั้น ที่ซุ้มหน้าต่างนะครับ ทั้งหมดสี่บานเช่นเดียวกันนะครับนี่ปูนปั้นก็ ไปถึงด้านบนเลยนะครับ เดี๋ยว หน้าต่างก็บานใหญ่มากเดี๋ยวเรามาดู ดูปูนปั้นตรงนี้นี่ครับนี่อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยนี่ อ๋อนี่มีอันนี้มีปูนปั้นนี้เป็นรูปหนุมานนะครับหนุมาน แล้วก็ หนุมาน แล้วก็มีรูปดอกไม้ดอกบัว อันนี้คือซุ้มประตูอันหนึ่งนะครับ ไอ้ซุ้มหน้าต่างครับซุ้มหน้าต่าง อันนี้ซุ้มแรกนะครับโอ้ เอตรงนี้เห็นเป็นรูปน่าจะเป็น ปูนปั้นเป็นรูปหน้ายักษ์หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมนะ เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าเป็นรูปน่าจะเป็นรูปหน้ายักษ์นะเนี่ย ตรงนี้ แล้วก็มองเลื่อนขึ้นไปด้านบน อันนั้นก็เป็นปูนปั้นเป็นรูป เทพพนมนมมืออยู่นะครับ เดี๋ยวมาดู ในบานถัดไป บานถัดไปก็จะเป็นลักษณะ อ่าเหมือนกันเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย เหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะฮะ ด้านล่างก็เป็นรูปของ หนุมานนี่หนุมานไม่ไม่ใช่ยักษ์นะหนุมานหรือยักษ์ เออยักษ์นะเหมือนกันตลอดแนวเลยนะครับท่านผู้ชม มีหนึ่งสอง สามสี่ห้าตนนะครับไปถึงนู้นเลยนะครับ ท้าย นี่ อันนี้ตรงบริเวณอ่ากรอบซุ้มประตูก็จะเป็นปูนปั้น นี่จะเห็นชัดเจนเลยนะครับเนี่ย เป็นแบบนี้ ใครมาจังหวัดนครนายกแวะมาได้เลยนะครับแวะมาชมมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ วัดอัมพวันอ่าแต่ตรงนี้น่าจะคล้ายๆเออเนี่ยจะเป็นดอกน่าเป็นปูนปั้น อ่าดอกบัวแน่เลยเนี่ยมีมี มีไอ้ดอกบัวที่เป็น อะไรนะจุดๆด้วยนะแล้วก็ใบบัว นี่ มีรูปอันนี้หนุมานหรือยักษ์ นะครับนี่ แต่ตรงนี้ไม่มีบานประตูนะครับท่านผู้ชม ไม่มีบานประตู นี่นี่เราเดินชมมาเนี่ยจะเห็นว่าปูนปั้นที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่แล้วก็ละเอียดอ่อนมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้ อันนี้คือบริเวณด้านหลังพระอุโบสถที่เรามาพบครั้งแรกนะครับ ด้านหลังพระอุโบสถก็จะมีซุ้มประตูลักษณะคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกับด้านหน้าฝั่งเมื่อกี้นี้นี่ ที่ชอบมากเลยนะครับก็คือการปูนปั้นที่ มีความละเอียดและก็สวยงามแล้วก็ มีความเป็นชั้นๆนะ เป็น layer ชัดเจนเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ด้านบนก็มี น่าจะเป็น เป็นสัญลักษณ์ของพระอาทิตย์หรือเปล่านะครับทั้ง ทั้งสองบานเลยนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าความหมายคืออะไร แล้วก็ที่บ้านประตูก็จะมีการแกะสลักเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเป็นรูปเทวดาเฝ้าประตูอยู่นะครับ นี่ ทั้งสอง ข้างเลยนะครับ อันนี้คือด้านข้าง ด้านข้างของพระอุโบสถ อ๋อฝั่งนี้ฝั่ง นี้ก็จะมีปูนปั้นเช่นเดียวกันนะ ปูนปั้น ตลอดแนวเลย เป็นรูปยักษ์หรือหนุมานไม่แน่ใจนะครับเนี่ย เหมือนกันกับลักษณะที่เราไปชมฝั่งเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็บริเวณซุ้มประตูก็จะเหมือนกันนะครับ นะ นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ อ๋อนี่ เราเดินมาครบหนึ่งรอบแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าเข้าไปไหว้พระ ภายในพระอุโบสถกันดีกว่านะครับ ตกใจนกบิน นี่ประตู เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปไหว้พระนะครับ เงียบสงบดีจังเลยครับท่านผู้ชม ขออนุญาตนะครับ โอ้นี่ภายในพระอุโบสถ ของวัดอัมพวันเนี่ยขออนุญาตไหว้พระขอพรก่อนนะครับ เมื่อเราเดินมาตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นมีอ่าเจดีย์นะครับ เป็นเจดีย์โบราณเลยนะครับอันนี้ไม่มียอดอันนี้ก็ยอดหักไปแล้วอยู่บริเวณด้านหน้าของพระอุโบสถหลังเก่านะครับแล้วก็อยู่ด้านหน้าของพระอุโบสถหลังใหม่ตรงนี้ด้วย ครับนี่ เจดีย์อันนี้ เอ่อ ดูแล้ว เอียงหน่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ดู ดูอิฐสมัยก่อน นี่ อิฐนี้เนี่ยสมัย ไม่แน่ใจว่า ประมาณกรุงรัตนโกสินทร์นะครับท่านผู้ชม นะอยู่บริเวณด้านหน้าของพระอุโบสถหลังเก่าที่สวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย เราเดินมาตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรอ๋อมีแม่น้ำมีแม่น้ำ อันนี้แม่น้ำแม่น้ำนครนายกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เนี่ยมีป้ายวัดด้วยป้ายวัดอัมพวัน เอ๊ะนี่แม่น้ำอะไรนะ ไม่มีป้ายบอกด้วย โอ้นี่ กว้างสุดลูกหูลูกตาเลยนี่ ตรงนี้ก็จะมี ทางลงนะครับนี่ แม่น้ำไหลมาจากทางโน้นนะครับ นี่ไหลมานี่ แม่น้ำนครนายกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ไหลไปนู้นเลยนะครับ นี่อยู่บริเวณหน้าวัดนะครับเนี่ย หน้าวัดอัมพวันนะครับ บางอ้อจังหวัดนครนายก ถ้าอยู่ตรงนี้เราก็จะเห็นโบสถ์เก่าและโบสถ์ใหม่ สร้างตั้งคู่กันเลยนะครับความสวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับเนี่ยตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม วัดอัมพวัน จังหวัดนครนายก เป็นวัดที่เก่าแก่มากเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อจังหวัดนครนายกก็จะมีวัดลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับ ข้างใน อ่าอย่างไรก็ตามนะครับ ท่านผู้ชมที่มาเที่ยวจังหวัดนครนายกก็แวะมาไหว้มาสักการะ วัดอัมพวันจังหวัดนครนายกได้นะครับ ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ แวะมาได้นะครับ อ่า ผมมา เห็นอย่างนี้แล้วผมชอบมากเลยนะครับ ของเก่าแก่โบราณที่เป็นศิลปะ อ่า ที่ยังหลงเหลือให้เราเห็นอยู่นะครับผมก็จะขอบันทึกไว้ใน YouTube อันนี้ไว้นะครับอ่า เนี่ย เป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม อ่ะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับยังไงก็ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมติดตาม อี พี ถัดไปของกับผมด้วยนะครับสวัสดีครับ